แม่จะทำให้อยู่ แม่จะเช็ดตาให้อยู่ ป้อนข้าวลุงเสร็จก่อนนะคะ เข้าใจไหม รอก่อน เดี๋ยวเช็ดให้ ป้อนข้าวลุงก่อนนะ ไปนอนเล่นรอก่อน ไปลูกไป แม่ป้อนข้าวลุงก่อนนะคะ ไป เดี๋ยวเช็ดตาให้อยู่ จะเช็ดให้อยู่ ไม่ใช่ตอนนี้ ป้อนลุงก่อนนะคะ ไป ไปนอนเล่นก่อนนะคะ ไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนนะคะ เห็นไหมนั่น แม่ทายาให้แล้ว เหลือแต่เช็ดตากับเช็ดจมูก เหมียวไม่วิ่งมาตอนแม่เช็ดให้ฮัลโหลน่ะ เออ เข้าใจอยู่ ไปนอนรอก่อนลูกไป ไปกินอาหารหนูก่อนไป ไป ไปเร็ว ยังไม่กิน ยัง จะกินตอนไหนล่ะ ยัง ขึ้นมาไหม ขึ้นมาข้างบนนี่ มาหาลุงนี่มา ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ ขึ้นมาเร็ว ยัง จะเช็ดตาเช็ดหน้าก่อน ให้แม่ป้อนข้าวลุงเสร็จก่อนนะคะ จ้า ป้อนข้าวลุงเสร็จก่อน ไปลูกไป ไปนอนรอ หรือไปกินรอเด้อ